ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีนะครับผู้บ่าวรถไถไฮโซนะครับ เมื่อนี้ พอดี เห็นรถดำหกล้อแล่นผ่านมานะครับ นี่ครับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ น่าจะเป็นรถจีนนะครับ นี่รุ่นยังครับ เฉินหลงบ่ บ่รู้ว่าอ่านถือบ่ครับ M3 ในเป็นรถจีนนะครับเนี่ย เป็นหกล้อใหญ่นะครับ ยางพันนะครับ หัวนี่ โอเคครับพามาเบิ่งรีวิวครับ บันได2ชั้นนะครับ หัวในเป็นหัวสปริงนะครับ เสียงเพลงเลยครับ ทรงหัวเนี่ยโอเคครับ เดี๋ยวเบิ่งรอบตัวรถไปก่อนนะครับ เบิ่งช่วงล่างนะครับ นี่เป็น10น็อตครับ ชัดซี เฟืองถ่ายครับ ดูเครื่องครับ นี่ไป ลงดินอยู่ทั้งผู้นะครับ มี2คัน กำลังจะกลับครับ ครับผม เดี๋ยว โชเฟอร์เพิ่น ไป ซื้อของอยู่นะครับผม เบิ่งรอบคันไปก่อน นี่ครับผม สวยหรูนะครับ ทรงนี่ถือว่าโอเคครับแต่ กระบะสูงไปนิดนึงครับ ว่าเป็นหกล้อใหญ่นะครับ ยางอะไรเรียบร้อย ถือว่าเก็บรายละเอียดดีนะครับ ช่วงนี้รู้สึกว่าเป็นห่างๆครับ เดี๋ยวโชเฟอร์มาเดี๋ยวพาเบิ่งภายในนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง240นะครับ คร่าวๆที่สอบถามโชเฟอร์นะครับผม เครื่องจีน เป็นคัมมินนะครับ โชเฟอร์ก็น่ารักครับ อ๋อ มีรีโมทพร้อม ได้ปลาแล้วครับคุณว่า
ปลาร่วมครับ
ปลารวม
ครับหลายอย่างอยู่ปลามีปลาบูปลาซอยครับหลายอย่าง
อ๋อ นะครับ อันนี้กำลังที่เดินทางกลับนะครับ
ครับผม ครับแล้วก็ออกจากไอ้
ขอเบิ่งภายในได้ป่ะครับคุณว่า
โอ้
นี่นะครับ
ไม่มันขวางเลย
บันไดสองขั้นนะครับผม
ครับ
อ๋อสามเบาะนะครับ มีแคป กว้างนะครับรู้ สบาย เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ
เกียร์ธรรมดาครับผม
อ๋อ โอเค เบาะนี่เป็นสปริงปกติบ่
เป็นสปริงปรับกับน้ำหนักเข้าเหรอครับน้ำหนักใส่กับปรับใส่น้ำหนักเจ้าของครับ
อ๋อ ครับ
เป็นระบบสปริงมา
ไฟฟ้าเบิดทั้งคันเล่นบ่ครับ
แม่นครับ
โอเคครับผม มีสโลว์ป่ะครับเนี่ย
บ่มีครับ
มี
เกียร์ธรรมดา
เกียร์ธรรมดาเฟืองรอบเร็ว
ครับ ครับรอบมันรอบเร็วครับ
อ๋อเหมาะสำหรับบืนบ่อนะครับ เหมาะสำหรับ ถนนทางเรียบ
ครับท่านเดียวครับ มันบ่หมอบืนบ่อเลยครับ
เครื่อง200เท่าใดวะนะครับ
245
245 เป็นของคัมมินบ่ครับ
ครับ นะครับ
ของคัมมินบ่ครับ
บ่ครับไอ้นี่ มันของก็มีเหรอครับ นี่มันมีบริษัทเขาอ่ะมาเขาเป็นเรื่อง
อ๋อครับครับ ครับผม ขอบคุณมากครับ โอเคครับผม นะครับ เสียงเครื่องนิ่มๆนะครับ เดินหน้า6เกียร์ โอ้ หัวนี่เด้งดีนะครับ เกียร์ธรรมดาครับ เดินหน้า6เกียร์ถอยหลัง1ครับ โอเคครับผม การรีวิวไว้เพียงแค่นี้นะครับโอกาสหน้าพบกันใหม่ครับ บ้านรถไถไฮโซครับผม